ไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้นักแสดงแต่ละคนครับผมแนะนำตัวก่อนเลย แนะนำตัวก่อนเลยเอาเธอมาก็ได้นะครับเธอมาเธอมาเธอมานะครับผมเธอมาสบายสบาย <laughs> พี่ไม่ได้เล่น <laughs> อ่ะแนะนำตัวเลยครับผมทางมาจากทางนู้นก่อนก็ได้ครับ แนะนำตัววิกเตอร์แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมวิกเตอร์ประวรพัฒน์ครับ รับบทเป็นไนซ์ครับผม
ครับผมนะฮะ
สวัสดีครับพี่บอสณัฐกิจครับ
ครับ
รับบทเป็นโอบครับผม
โอ้นะครับคุณบอสครับผม
สวัสดีครับบีมอติชาติครับ รับบทเป็นไอซ์ครับ
ครับผม นะฮะ
สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ๋มค่ะ รับบทเป็นแคนดี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับโบ๊ทอนาคามีวิสมันครับรับบทเป็นโบ๊ทครับ
สวัสดีครับ เอ็มครับ รับบทเป็นทีครับ
อ่าโอเคครับผม
สวัสดีครับเบสครับรับบทเป็นดาวเหนือครับ
และอีกคนครับของเรามา
สวัสดีครับชาฮับครับ รับบทเป็นนายครับ
เออนะฮะและนี่นะครับคือเหล่านักแสดงนะครับจากซีรีส์ Check Out คืนนั้นกับนายดาวเหนือนะครับเดี๋ยวให้แต่ละคนนะครับพูดถึง character ตัวเองหน่อยละกันว่าในเรื่องซีรีส์เรื่องนี้นะครับผม character ตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ อ่า
เริ่มจากผมก่อนเลยนะครับ
อ่าได้เลยครับได้เลย
ผมรับบทเป็นนายนะครับ จากที่ทุกคนได้เห็นใน อี พี ศูนย์ไปแล้วนะครับ character เขาจะเป็นคนที่ผู้ชายดิบๆ นิ่งๆนะครับ เหมือนในหัวมีอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลานะครับเหมือนเด็กมีปัญหา <laughs> ก็จะเป็นคนที่ character แตกต่างกับชาฮับมากนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ challenge ตัวเองมากๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามตัวละครนายดีๆนะครับ เพราะเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดในทุกหลายๆ อี พี นะครับที่เกิดขึ้นครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับผมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะมีอีกหนึ่งนักแสดงนะครับพัตเตอร์นะครับผมนะฮะพัตเตอร์ครับเชิญครับผมเออพัตเตอร์ครับมานี่เร็ว <laughs> นะฮะ
วันนี้พี่พัตเตอร์ไม่ได้เป็นผู้บริหารนะครับเป็นนักแสดงครับผม
ครับผมเป็นนักแสดงนะฮะ <laughs> แหมเป็นแซวซะอ่าได้ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ต่อเลยครับผมเชิญครับ
ครับผมก็เบสครับรับบทเป็นดาวเหนือครับก็
ครับเบส
character ของดาวเหนือก็จะเป็น character ที่มีความอ่อนหวานมากเป็นคนที่
อืม
ต้องการความอบอุ่นด้วยครับพอสมควรใช่ครับผมก็จะเป็นมีความเป็นไบโพล่านิดนึงครับเด็กที่งอแง
ครับผม
<laughs> ใช่ครับซึ่งก็ถามว่าต่างกับตัวจริงไหมก็อยากจะบอกว่าต่างกับตัวจริงมากครับเพราะว่า ตัวจริงเป็นคนที่แบบนิ่งๆเป็นอ่องๆด้วยอ่ะต้องถามพี่ครับ
จริงไหมฮะจริงตัวจริงเขานิ่งไหมครับ ตัวจริงนิ่ง
แบบนี้แหละครับ น่ารักประมาณนี้
น่ารักประมาณนี้ใช่ครับผม
แต่ว่าดาวเหนือจะมีความโลเลนิดนึงครับผม
โลเลเรื่องอะไรหรอ
นี่ไงสองคนประกบอยู่นี่ไง
เอ้าอ๋ออ๋อลืมครับลืมครับอ่าอ่าพิธีพิธีครับผมมาต่อเลยก็ได้
ครับ
ครับผมเอ่อ character ของทีก็จะแนวเรียบๆนิ่งๆแต่คล้ายๆกับนายนิดนึง
ครับ
ครับผมแล้วก็ อาของทีนี่จะมีความเปลี่ยนแปลงก็คือฝากแฟนๆรอติดตามด้วยนะครับ character ก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง
อืมอ่าได้ครับเดี๋ยวรอติดตามกันอ่ะเชิญต่อเลย
ครับ
สวัสดีครับโบ๊ทก็
ครับ
character เป็นคนเหงื่อออกง่ายครับอ๋อไม่ใช่ครับ
ชอบชอบชอบได้ได้
ก็เป็นคนทะเล้นทะเล้นอย่างเงี้ยแหละครับในเรื่องก็จะเป็นคนแบบเออเหมือนคนนี้ทำอะไรเราโบ๊ทเนี่ยจะรู้ทุกเรื่องครับขี้เผือกขี้เผือก
ฮะ
feel นั้น feel นั้นครับแล้วก็เอายังดีกว่า
อืม <laughs>
สวัสดีค่ะ ของอิมนะคะ ก็รับบทเป็นแคนดี้ ในเรื่องก็คือจะเป็นคนที่มาคลี่คลายสถานการณ์ ในตอนแรกเนี่ยเราก็รับบทเป็นเพื่อนของนาย แต่ไปไปมาๆเนี่ยเราก็ไปเชียร์คู่นายเขากับ ดาวเหนือแทนอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็รับบทเป็นสาวกินเก่งอย่างที่เห็นใน teaser ค่ะ ก็คือกินมังทุกอย่างเลยค่ะซึ่งไม่ตรงกับชีวิตจริงนะคะ
แล้ว อ้าวผมกำลังจะบอกเลยชีวิตจริงกินหรือเปล่านะฮะ
ชีวิตจริงก็กินทุกอย่างเหมือนกันครับ
กินกินไหมฮะ กินไหมฮะเขากินไหม
กินเยอะเลยครับ กินเยอะเลยคนนี้
กินกินเยอะเลยเหรอครับผมอ๋อ
ขอบคุณค่ะก็ฝากแคนดี้ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ นักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆค่ะ กับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ครับผมเชิญเชิญท่านต่อไปครับ
ครับผมก็บีมนะครับในเรื่องรับบทเป็นไอซ์นะครับเป็นเด็กหนุ่มฝึกงานที่เข้ามาในบริษัทพวกพี่ๆนะครับก็คือเราก็จะมาสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างข้างในนั้นนะครับแล้วก็ ยังไงก็ต้องฝากทุกคนติดตามนะครับเพราะว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ต้องมีอะไรแน่นอนเลย
คือตอนนี้ทุกคนพยายามกัก
พยายามกักไว้แบบผมเข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกตอนสัมภาษณ์
พยายามกักครับผม
character แบบฉันอยากพูดอ่ะอยากพูดอ่ะอยากพูดอ่ะแต่มันแบบ
คืออยากจะหลุด spoil ใช่ครับ พูดไม่ได้ครับผมใช่ครับ
ไม่พูดไม่ได้ เอาแค่คร่าวๆ
ขออภัยทุกคนจริงๆครับทุกคนอยากพูดมากแต่ว่ามันกลัวหลุดครับผมกลัวหลุด
ครับผม อย่านะเดี๋ยวพี่โดนฟาดกันเลยนะอ่ะต่อเลยครับ
อ่าครับสำหรับผมนะครับรัรับบทเป็นโอบครับก็สำหรับโอบเป็นคน
ครับผม ครับ
friendly ครับแล้วก็ชอบเอาอกเอาใจคนอื่นครับเป็นคนเหมือนชื่อเลยครับชอบโอบกอดคนอื่นครับ
นี
ใช่
่
แล้วส่วนว่าจะมีบทบาทสำคัญยังไงก็ฝากติดตามในซีรีส์ครับผม
นี่ไงพูดไม่ได้อีกแล้วพูดไม่ได้อีกแล้วโถ่เอ้ยอ่ะต่อไปเลยครับท่านต่อไป
เรา เรารับบทเป็นใครนะ
พัตเตอร์
เพราะว่า ถ่ายไปนานมาก
รู้ไหมเนี่ยวันนี้เรามางานอะไร
อ่ารู้รู้รู้แค่ว่าคือตอนนั้นน่ะคือไม่ได้พูดชื่อตัวเองไงเรา
ครับ อ๋อ
ในบทเราก็ชอบพูดว่าเราเราเรางั้นเรารับบทเป็นเรานะ <laughs> มันก็จะเป็นคนที่มาทำให้ คู่พระนางของเราขัดแย้งกันครับใช่เราจะเล่นเป็นลายๆซะส่วนใหญ่
ครับ อืมนะฮะอ่าโอเค
ครับผมโอเค
อ่าวิกเตอร์ครับ
เอ่อของวิกนี่ exclusive นิดนึง
Exclusive ด้วย
ใช่คือถ้าใครอยากเห็นวิกเนี่ยต้องจ่ายตังค์
เออ
อ่าใครอยากเห็นวิกต้องจ่ายตังค์เพราะว่าวิกอยู่ใน อี พี พิเศษ อี พี ที่สิบสามของเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็
โอ้โห
รับบทเป็นไนท์นะครับไนท์ก็จะเป็นคนในไนท์สมชื่อเลยครับผมแล้วก็ อาจจะมาทำให้ อะไรสักอย่างของ คนสองคนดู
อืม
มีอะไรมากขึ้นยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม
ครับผม อ่ะผมบอกให้เลยว่าเรื่องนี้นะครับ แต่ละคนนะ character บอกคำเดียวว่าต้องติดตามครับ เพราะว่าแต่ละคนพูดอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะเพราะการพูดแต่ละอย่างออกไปมันเหมือนเป็นการเฉลยเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆนานาในซีรีส์เรื่องนี้นะฮะเอาเป็นว่าต้องติดตามนะครับผมนะฮะอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวให้ใครพูดถึง ตัวแทนนะครับฝากถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยนะฮะสามก็ได้ครับ
ครับผมก็ทุกคนนะครับตั้งใจมากๆนะครับแต่ตัวพี่แก๊ปเองนะครับป่าพระแพรนะครับผู้ช่วยนะครับทีมงานผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะครับแล้วก็ตัวนักแสดงเองนะครับมีความตั้งใจมุ่งมั่นมากอยากจะทำผลงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับสิ่งที่เรามีเหมือนกันคือตรงกลางคือความตั้งใจนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ตรงนี้มันเป็นจุดเล็กๆที่มันเชื่อมทุกอย่างให้ลงตัวที่สุดนะครับแล้วขอบคุณแฟนๆนะครับที่สนับสนุนมาตั้งแต่ อี พี ศูนย์จนเกิดมาเป็น สิบสอง สิบสาม อี พี นี้นะครับถ้าไม่มีแรงผลักดันจากพวกคุณนะครับมันก็ไม่อาจจะมาไม่ถึงวันนี้ด้วยนะครับอยากจะฝากทุกคนนะครับช่วยติดตามซีรีส์นะครับไปทุกๆตอนไปด้วยกันเลยจนถึง อี พี สิบสาม นะครับ มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีพีสองก็หนักหน่วงมากแล้วนะครับ
ครับผม <laughs> เมื่อกี้แบบว่าผมบอกแล้วแอบฟังอี
ใช่ครับ
พีสองนี่หนักหน่วงมากๆเลยนะได้ยินน้องๆคุยกัน
ครับผม สามารถดูได้ทั้งแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็แบบทีวีด้วยนะครับออนไลน์นะครับดูได้ทั้งสองช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นอมรินทร์ทีวีนะครับแล้วก็ iQIYI Application นะครับ ไอ คิว ดอท คอม ชมได้เลยนะครับทุกวันเสาร์นะครับทีวีก็จะเป็นสี่ทุ่มครึ่งนะครับออนไลน์ก็จะเป็นห้าทุ่มครึ่งครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมนะฮะอ่ะขอบคุณนะฮะแต่ระหว่างรอคุณหมิวบ้างต้องรอไหมอีกเดี๋ยวอ่ะ inter fan หน่อยฮะขอเป็น inter fan หน่อย
ภาษาอะไรดีครับ
ครับ แหม
พูดเล่น
ชอบมากเลย
พูดเล่นครับ
เราเนี่ย
Uh, for international fan, uh, I would like to say thank you very much for all your support since the episode zero. And today we like uh, the dreams a bit come true because we started episode one, uh, even on the T V online and uh, digital, digital and T V online. So thank you again and hope you guys enjoy watching all the series. And we hope you guys um, have a good time watching us and see you soon in person. Thank you so much. ขอบคุณครับ
โอ้โหเป็นไงเลยครับผม นะฮะ โอเคครับ ฝากติดตามครับผมผมแปลให้ทั้งหมดแล้วฮะ <laughs> เป็นไงฮะผมสรุปแบบเป็นภาษาไทยให้ฮะง่ายไหมฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณหมิวหน่อยเนาะผมผมผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนแต่ระหว่างรอผมขอให้นักแสดงครับผมพูดถึงผู้กำกับของเราสักหน่อยดีกว่า เออฮะ ขอนอกสคริปต์เลย อ่ะอุ้ยแป๊บนึงนะ
ไม่ไม่
บอกว่าขอพูดถึงผู้กำกับมานี่มาเอามาเอามาน้องน้องเขามีอะไรในใจแน่นอน
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีครับแต่ว่าเป็นตัวแทนของทุกคนให้ครับผม
พี่เบสมีในมีอะไรในใจหรือเปล่า
โอเคโอเค
อ่า ใช่ก็พุ่มกับเป็นคนที่น่ารักครับ เป็นคนที่ nice อ่าถ้าทุกคน
เอาเอาดีๆพี่พี่เข้าใจ
ไม่จริงๆจริงๆฟังฟังก่อนพี่ฟังก่อนใช่ใช่พอว่าเวลาเราเจอแบบในเรื่องของมิตรภาพเนี่ยเขาเป็นคนที่ nice มากและเขาเป็นคนที่ทุ่มเทมากเต็มร้อย
ครับ
ซึ่งเอ่อในกองเขาก็เต็มร้อยเหมือนกันครับ แต่เป็นเต็มร้อยที่เวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เกินเกิน
เออก็เกินแหละครับ ก็เกินด้วยก็เกินด้วยครับเขาก็จะมีความดุเพราะว่า
ครับผม
จะบอกว่าตั้งแต่ถ่ายมาตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ยเรื่องเวลาเงี้ยไม่เคยมีเกินเลยครับผมด้วยเรื่องของเอ่อความ fix ของผู้กำกับด้วยครับแกจะค่อนข้างซีเรียสมาก
อืม
ใช่ครับผมก็เรื่องคุณภาพอะไรเงี้ยเออผมบอกได้เลยว่าไม่พลาดแน่นอนครับดีมากแบบดีมากผมแบบเห็นแล้วก็ อี พี สองก็
เนี่ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วมาอีพีสองอีกแล้วเห็นไหม
ขนลุกเหมือนกันนะครับ
รอดูเดี๋ยวรอดูนะฮะ
รอดูรอดูครับรอดู
อ่ะมีใครมีใครมีความในใจอยากจะพูดถึงผู้กำกับไหมฮะ ไม่มีผลต่อซีรีส์เรื่องหน้าแน่นอนพี่รับประกัน
อ่ะผมเหรอ
<laughs> พี่รับประกัน
ผมก็ได้ครับ
โบ๊ทโบ๊ทยังเหงื่อออกโบ๊ทขอร้องยังเหงื่อออก
เออ
ตื่นเต้น ก็ เอานะ เอานะพี่ครับ
อ่ะสักหน่อยสักหน่อยสุดท้ายสุดท้าย
อ๋อ อ๋อโอเคครับก็อย่างที่พี่เบสบอกครับพี่แกเป็นคนที่
ครับ
เวลานี่เขาเป็นคนที่ตรงมาก
เอาทำไมโยนให้พี่อ่ะ
ครับผม
อ่ะไม่ไม่กันเราพูดมาแล้วไงใช่
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ
มีการซ้อมด้วย
ผมไม่ได้พูดนะพี่เขาบอกผมก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เลยฮะ
ก็พี่แกเป็นคนที่โหดครับโหดเลยครับโหดเลยโหดเลยแบบว่าโหดยังไงพี่
โหดเลยนะ
เสียละเสียหลักเลยเสียหลักเลย
ฮะ ใครยาวไหมให้ผู้กำกับนะครับล็อกแขนเขาไว้นะครับเชิญต่อเลยฮะ
คือว่าถ้าแบบว่าเราเออในในบทนั้นนะเราแบบจำก่อนหน้านี้กับ
ครับ
เออ เขาเรียกอะไรอ่ะเออเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมากับซีนถัดไปได้เขาก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับใช่แต่ถ้าเราไปหน้าเซตแล้วถามว่าพี่อันนี้จะต้องรู้สึกยังไงอ่ะโยมือ
ครับผม นี่นี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงและมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักแสดงอยู่แล้วนะครับการรู้ว่าการรู้ว่าซีนอันไหนเกิดขึ้นก่อนหลังการ
ใช่ครับ
continue ซีนเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วอันนี้พี่พูดในฐานะแสดงแล้วก็เคยร่วมงานกับแคปเปอร์มาก่อนนะครับผมอันนี้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่นักแสดงทุกคนต้องรู้อยู่แล้วนะครับมันดีแต่มันจะทำให้พวกเราทำงานกันง่ายมากขึ้นแล้วก็ continue อารมณ์ได้แบบว่าสุดพลัง
ใช่
นะฮะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนแล้วกันครับผมอ่ะตอนนี้นะครับผมขอเสียงขอบคุณต้อเอ้ยไม่ใช่สิขอเสียงปรบมือนะฮะคิดว่าพี่หมิวมาแล้วก็มองเลยนะฮะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราดำเนินการกันต่อเลยนะครับปรบมือนะครับผมขอบคุณนะฮะเหล่านักแสดงอีกหนึ่งครั้งครับผมนะฮะ
คร
ครับผมขอบคุณน้องๆทุกคนครับผมนะฮะขอบคุณครับนะฮะ
ับ